แล้วสีเหลืองเขียวแล้วอิตาลีไม่ใช่เหรอ
สามออกแบบเสื้อนะอย่างดีแล้วสีอย่างนี้นี่นะไม่เอา
อ๋อสีวัดเหลืองเขียวเหรอฮะ
ใช่ครับ
เป็นสีประจำวัด
ใช่ใช่ สีวัดก็เขียวทองไงก็ไปดูเทพศิรินเขียวทองพอดีใช่ไหมก็เลยไปดูแบบเสื้อเทพศิรินเรียบร้อยแล้วกะว่า ไม่เอา
ยิ้มหน่อย
พ่อชอบ
ยิ้มหน่อยค่ะ
บกมือหน่อย
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
สวัสดีจ้า
โอ้โหโอ้ยเจ็บเจ็บ
โคนดำนะไม่ดำเลยอ่ะ
อย่าเดิน พอแล้วสองคนรอ
จะเหนื่อย ก็เหนื่อยมากเลยนะเรานั่งเฉยๆแล้ว
นี่เหมือนเขาซ้อมบ่อย
ถ้าเช้ามา
ไหว
เนาะ
กินอะไรมายังลูก
นี่เขาเด็กที่นี่ใช่ไหมคะน้องสองคน
เด็กที่วิชานี่แหละ
ไม่หมายความว่าเขาเรียน
คนอ๋อใช่
ใช่ไหมเพราะเขามีสนามมาก
ใช่ เขาเรียนที่นี่ไม่ค่อยมีหรอก
ไม่ค่อยมีเวลา พอได้แต่ยังไม่ค่อยแข่ง เขาเล่นได้ค่ะ เราเอามัน
เอามันใช่ไหมเอามันไว้ก่อน
เขาต้องแข่งความมันเนี่ย
เหรอ
ได้ชนะใจกรรมการ
นึกถึงตอนสมัยเด็กๆนะของเขารุ่นวัยรุ่นเมื่อก่อนเราเคยเป็นนักกีฬา ทีมมหาวิทยาลัยด้วย ซอฟต์บอล เพราะอย่างเล่นจนได้เรื่อง ไปนั่งอยู่ใต้ scoreboard แม่นี่เก็บหลักฐานไง
เก็บไว้
ไอ้ตกลงเรื่องไอ้ของเชียร์ค่ะคุณตู่ตกลงเป็นยังไง
จะส่งไปไหน
อันนี้คนโตเขาจะให้เป็น brother ค่ะ
คนไหน
น้องแชมป์เนี่ยค่ะเป็น brother
ให้เชนเป็นพระสงฆ์
เชนไปเป็น คุณพ่อ ส่วนพ่อเขานี่เป็นผู้รับใช้พระสงฆ์
ผมว่าเป็น
อะไรสามคนที่ส่งนอกบ้านหมดเลยจะส่งไปหมดเลย
ตายแล้ว
export เราไปหมด
สามเลย อะไรจะแบบ
ไม่ให้เหลือไว้เลย
มันจะไม่ให้เหลือไว้เลยไง
เอ๊ะพี่ตุ๊กคะวันนี้ซิสเตอร์อะไร
ซิสเตอร์เออร์เชนี่มารีสุดาราก็เป็นซิสเตอร์ของคณะพระแม่มารี แก่แล้วอายุตั้ง80 90 กว่าแล้ว
อยู่โรงสายโรงเรียนหรือว่าสายวัด
โรงเรียน
วันนั้นพี่ตุ๊กบอกให้ซื้อโซนี่ค่ะเนี่ยก็เลยซื้อโซนี่ T100
อันนี้
ของพี่ตุ๊กเป็นอะไรอ่ะ
ไปของทุกแขนเดี๋ยว สองช่วงแขน
เชนขยับออกมาสิ
สองช่วงแขนเอาปลายนิ้วชนกัน
ขยับเรียงกลางแขนแล้วออกไปเชนแล้วถอยตามพี่เขา
ไป ถอยไปเอาอีก
ดู อินลูก
เอา
อิน ยืนตรงพี่เขาอ่ะ ยืนให้ตรงข้างหน้า
สองเริ่ม
อีกเล่มนี้เกินขึ้นมา
ดูเส้นขาวนะ
จะเล่นเหรอมาเล่นอันนี้ก็ได้ลูก โอ้ย หยิบเองหยิบเองทำไมยังให้ใส่แพมเพิร์สอ่ะ กูว่าอย่างของเชนเราเรียนนะ
ตัวเล็กไม่ต้องมองบอลแล้วมองข้างหน้าแล้ว บอลได้มองข้างหน้าแล้วไม่มองลูกบอลแล้ว
เฮ้ยพี่ออมมาซ้อมเด็ก
ซ้อมเด็กเปล่า
ไม่อยู่บ้าน บ้านอ่ะ
ไม่ซ้อมบอลได้เด็ก ไม่เหรอ
ไม่แต่ว่าได้นะเด็ก
ตาพี่โอ๊ตบอกว่าพี่โอ๊ตเป็นนักบอล
ใช่
ส่วนพี่จูนเป็นนักแบด
เอาพอ ข้างหลังมา
ตากแดดเลย
นี่1 นาทีทำมันนับด้วยนะว่าได้เท่าไหร่ นับด้วยนะเอาแต่ละคนนะนับเท่าไหร่นะอ่ะเริ่ม
กระโดดสูงๆหน่อยดิแชมป์
นับด้วยนะได้เท่าไหร่ กระโดดเกินข้างเลยเกินข้าง
อะไรร้อย
ตามองที่ลูก
นับเองนะนับด้วยเท่าไหร่
เหมือนต้นตาลเลยรองเท้า
ขาวลูกเอาลง
นี่สูงอย่างนี้ถือว่าน่า
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ยิง ดี ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ต่อเลยต่อเลยต่อ ต่อเลยต่อ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวกล้องให้มาถ่ายเนี่ย รองเท้าไม่ต้องถอดหรอก
ไม่รักแกมันรักแบบนี้อ่ะ
ตามองบอลตามองบอล
ตัว
เข้าไม่เข้า
แม่ใครโทรมาไม่รู้ แม่ใครไม่รู้
ลูกมาถึงพูดเบ้หน้าประตูแล้ว
อ้าวพอ
ยิงเข้า
ยืดยืดยืดรวม รวมรวมรวม อ่ะ ยืดมือกลมแล้ว จับมือบนกลมเมื่อเช้าเร็ว จับมือ
นิดเดียวเองนิดเดียวไม่ก็เข้าแล้ว
จับมือบนกลมเมื่อเช้าขยายไป จับมือบนกลมเมื่อเช้าเร็ว เร็ว ขยายกว้าง จับมือกลมหนึ่งสอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13หยุดเลยหยุดเลย ขอขยายไปกว้างๆนะนั่งกว้างกันแล้วนะ ลุกขึ้นมา ลุก ขยายวงกลมให้ได้วงกลมใหญ่ๆเลย3 4 5 6 7 นี่เดี๋ยวมานี่หน่อยเช่น กดไปเท้าลงไป ไปเท้าลงไป ลงไปลงไปเท้าไว้ เอาตึง ดึงไปเท้าเอาตึงไปเท้าเอาตึงไปเท้า เร็ว เร็ว เอาตึงเลย ครับ ตั้งแอร์เข้าครับ พอครับ เฮ้ยเอาตึง เอาตึง น็อตนะ น็อต แล้วรองเท้าสอง
ไปถึงไหนแล้ว
แชมป์ปวดหัวรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะแชมป์นอนดึกไงเชื่อหรือยังว่าถ้าเราเล่นเกมมากจะเป็นอย่างเงี้ย
มีไว้ไม่ได้คิดว่าไว้มองหน้า
ก็แต่ละคนมันไม่เหมือนกันถ้าร่างกายเราพักผ่อนไม่เพียงพอก็จะเป็นอย่างเงี้ยบอกแล้วอย่าเล่นเกมดึกเชื่อ
ไอ้ย้อนแต่ต้องใช้แฟลชช่วย ตัวเก่า ไม่เปลี่ยนเลยแล้วเข้าใช้งานที่เต็ม พนักงานบอกพี่เนี่ยเพราะเปลี่ยนชุดนะเพราะว่าที่ทางมาหน้าพี่ซื้อมาดีกว่า เพราะได้เปลี่ยนเพราะค่าอะไรเนี่ยล่อไป5,000 กว่าบาทพี่ก็ ไม่ซื้อใหม่ เดี๋ยวไม่ต้องซ่อมเลย
ใช่ไงมันมีตั้งแต่ แล้วจะขออีกแล้วเหรอครับ
เห็นหมาแล้วก็น่าเลี้ยงไงดูแล้วก็อะไร
เฮ้ย เราจะไม่ได้ซ่อมสองรอบดีกว่า
นินจาเอ็น เตอเตอ เฮ้ย นั่งอยู่นิ่งๆนะ
ไปกลับก่อนนะงั้นนะกลับ
แล้วจะมีโอกาสเจออีกไหม
โอ้ยเหนื่อยแล้วเว้ย เดิมเดินเดิน เดิน เธอจะเดิน ตาม เธอคิดกัน ยัง
อาตุกี่บาท สี่คนไม่มาได้ไง
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วบอกเมารถ
เมารถอีกคนไม่ใช่เหรอแทน แทนเมารถด้วย
เสื้ออะไร แข่งเหรอ ตอนไหน เราที่ไหน
อะไรมีลงแข่งด้วยเหรอ
เอารถพี่บัสใช้ตอนไหนอ่ะ ตอนที่แล้วเหรอ อ๋อ มีแต่เสื้อเหรอกางเกงด้วยป่ะ ชุดเท่าไหร่เนี่ย
สีอะไร เออทำไมไม่มี
อ้าวตอนเนี้ย ก็บอกเขาไม่ใช่เหรอ
เจนนี่หมาพี่ เนี่ย
ไปแล้วนอนเสื้อไม่เอาให้แบบ บอกว่าไม่ค่าชุดน้ำมาชุดให้
ไป
เสื้อที่ปีนี้ป่ะ กีฬาห้องอะไรไม่รู้อ่ะ นี่เริ่มมา
วิ่งแข่งกันเปล่า แข่งจับภาพไอ้มิ้ง ไอ้มิ้งขี่จักรยาน